แล้วก็ใส่ไข่ลงไป
ใส่ลงไปเลยขยำขยำเลยนะคะ
นะพริกแกงลงไป น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ใส่แป้ง ทอดกรอบ ถ้ามันเหลวไปเราอาจจะใส่แป้งไปอีกนะคะ นิดหน่อยเกือบได้ที่แล้วนะคะ จะใส่ถั่วพูแล้วเด้อ แต่ว่าอย่าขยำแรงนะ มันจะไฟกลางนะ ไฟกลาง กลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพราะว่าก็จะพลิกแล้วเด้อทุกคน เหลืองงามเลยนะคะ สวยงามพระราม8นี่เลยนะคะ นี่
นี่
ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าใจไม่เย็นมันก็จะดำ น่ารับประทานไหมคะทุกคน ทอดมันหมูสับสุกแล้วค่ะ แล้วนี่งามนะคะ สวยงามนะคะ เป็นไงบ้าง เหลืองน่ารับประทานนะคะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้เราจะมีเมนูเร่งด่วนนะคะ ก็คือทอดมันหมูสับนะคะ เราเตรียมหมูสับมาแล้วนะคะ ประมาณ400 กรัมนะคะ เกือบครึ่งโลนะคะ ส่วนเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็ ถั่วพลูนะคะ เนื่องจาก ที่บ้านเราถั่วฝักยาวเราเป็นสีขาวนะคะวันก็คิดว่าใส่ถั่วพลูแทนดีกว่า มันจะได้เป็นสีเขียว มันจะได้สวยนะคะ ก็มันถั่วเหมือนกันนะคะ ก็เลย ปรับใช้แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเทหมูลงไปแบบนี้นะคะขั้นแรกเราก็ใส่ไข่ลงไป นะคะ ใส่ลงไปเลย ขยำขยำ ขยำนะคะ เดี๋ยวเราก็ทยอยเอาเครื่องปรุงลงไปนะคะ ก็ตอนแรกก็จะ ขยำไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอา พริกแกงลงไปนะคะ พริกแกงนี้เราไม่ได้ตำเอง เนื่องจากเราจะ ทดลองยี่ห้อนี้นะคะ ว่ามันอร่อยไหมนะคะ ซื้อมานะคะ ก็เลยก็นั่นแหละทยอยลงไปนะพริกแกงลงไปขยำเลยนะคะ ขยำเลยตอนแรกมันอาจจะเละๆนิดนึง แต่พอเราใส่แป้งลงไปมันจะข้นนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันแล้ว ต้องตะแคงนิดนึงมันจะได้ไปรวมกันมันจะได้ไวๆนี่นะคะ แล้วเราก็ทยอยเครื่องปรุงลงไปนะคะ เอาอะไรลงไปก่อน น้ำตาลทรายนะคะ1ช้อนชา เราไม่ชอบหวานนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ 1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ 1ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ขยำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ หรือว่าจะใส่แป้งไปเลยก็ได้ มันจะได้ไม่เละ หรือเอาไงก็ได้ แล้วแต่ ใส่แป้ง ทอดกรอบไปนะคะ แป้งทอดกรอบนี่1ช้อนโต๊ะ แต่อาจจะใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวดูความเละก่อน ความเละก่อนนะคะ ส่วนผักนี่ใส่หลังสุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ ถ้ามันเหลวไปเราอาจจะใส่ แป้งไปอีกนะคะ นิดหน่อย เพราะว่า อัตราส่วนก็ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ เอาที่ความเหมาะสมเนาะ เละไปไหม แต่ มันต้องนวดนานๆนะ ไม่งั้นมันจะไม่เหนียว มันต้องขยำขยำ ถ้ามันเละไปก็ใส่แป้งอีก ต้องถามคนนวดนะ พรไม่ได้นวดเอง
จักหน่อย
ใส่อีกนิดนึง เดี๋ยวใส่ แป้งอีกนิดนึงนะคะ นี่เกือบได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมแป้งลงไป2ช้อนชานะคะ เพิ่มอีก เพราะว่าดูท่ามันจะเหลวไปนิดนึงนะคะ นวดได้ที่ยังถ้าได้ที่ก็บอกนะ จะได้ใส่ ถั่วพูลงไปนะคะ เพราะกลัวถั่วพูมันเละนะคะ เดี๋ยวจะไปขยำแล้วมันจะเละ
ได้แล้วนะ
จะใส่ถั่วพูแล้วเด้อทุกคน ไม่รู้ถั่วพูจะน้อยไปไหม แต่ว่าอย่าขยำแรงนะ มันจะเละ แค่ให้มันเข้ากัน เพราะถ้าไม่ใส่สีเขียวมันจะไม่สวยเลยนะคะ ถั่วฝักยาวเราเป็นสีขาว มันไม่เข้ากัน น้อยไปไหมอ่ะ ไม่น้อยนะ โอเค พี่สาวบอกไม่น้อย โอเค เดี๋ยวเราก็จะปั้นให้เป็น กลมๆนะคะ แล้วเราก็จะทอดแล้วนะคะ เตรียมกระทะเรียบร้อยแล้ว ไหนลองหยิบมาสักก้อนที่โอเคไหม โอเคนะ โอเคนะ โอเค ทอดได้ละ ทอดได้ละ โอเค เดี๋ยวจะทอดกันเลยค่ะ นี่พร้อมแล้วนะคะ เราจะใส่ ระวังถุงมือนะ อย่าไปใกล้ไอ้นี่นะ นี่ลงไปแล้วนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ไฟกลางนะ ไฟกลาง กลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพราะ นี่นะคะ เราก็ต้องใจเย็นนิดนึงเนาะ อีกสักประมาณสัก10นาทีนะคะ ก็คงจะ สุกแล้วเนาะ ใจเย็นๆนิดนึง เพราะว่าถ้าใจไม่เย็นมันจะไม่เหลืองนะคะ มันจะดำแทนเนาะ นี่ ก็เราก็จะพลิกแล้วเด้อทุกคนเหลืองงามเลยนะคะ สวยงามพระราม 8นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็สองชิ้นแรกที่ลงไปนะ ก็จะสุกก่อนเนาะ นี่ ก็อย่างที่บอกนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ถ้าใจไม่เย็นมันก็จะดำ อันนี้ลงหลัง นี่ลงหลัง เดี๋ยวค่อยกลับนะคะ น่ารับประทานไหมคะทุกคน ทอดมันหมูสับ อันนี้เหลืองหรือยัง เราใส่ทีหลัง โอ้ย เหลืองแล้วนี่ เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว กลับได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรอสัก 3 นาทีก็สุกแล้วล่ะ คิดว่านะคะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว นี่ สวยงามนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน นี่ <laughs> สวยงามนะคะ เป็นไงบ้าง เหลืองน่ารับประทานนะคะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟเนี่ย เสิร์ฟก่อนนะคะ เสิร์ฟก่อน เสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน เสิร์ฟแล้ว เสิร์ฟแล้ว ทอดมันหมูสับนะคะ